ซึ่งมีอยู่กันสองคนเนี่ย ตอนนั้นเขาไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวให้เจอน้องๆแขกแล้วเดี๋ยวพี่จะไปนั่งอีกคันหนึ่ง นะครับนะครับ นะครับ
ทุกท่านนะคะ แขกนพรัตน์รามสูตรค่ะนะคะ วันนี้ ในฐานะที่เป็นลูกช้างนะคะ ก็จะขออนุญาตพาทุกท่าน ไปชมเมืองกำแพงเพชรของเรานะคะกำแพงเพชรเนี่ยดีใจเวลาที่มีใครมาค่ะ เพราะว่าเราชอบเป็นเมืองผ่าน แล้วก็คือมันเป็นคำนิยามของทททนะคะ ว่าเป็นเมืองผ่าน เพราะฉะนั้นใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครไปใครมาเขาก็จะชอบจะผ่านเราไปนะคะ ไม่ค่อยมีใครแวะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราแวะชมแล้วจะเห็นว่ากำแพงเพชรควรจะเป็นเมืองต้องแวะ นะคะ ไม่ใช่เป็นเมืองผ่านจากก็ไม่เทียบ นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านอาจจะเห็น ดูเป็นวัดเหมือนกัน แต่มันมีความแตกต่างนะคะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอค่ะนะคะว่า ทางนครชุมเนี่ยมีการตั้งบ้านเรือนในสมัยสุโขทัยแบบเดียวกันเลย พื้นที่ก็เหมือนกันมันเป็นพื้นที่ลาดต่ำจากเชิงเขาลงมาถึงสู่แม่น้ำปิงเนี่ยนะคะ ซึ่งลักษณะของสุโขทัยก็จะเป็นการตั้งบ้านเรือนแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีการทำสุโขทัยเนี่ยจะมีการทำตะพังเก็บน้ำ ที่เขาเรียกตะพังทั้งหลายในอุทยานประวัติศาสตร์นั่นก็คือการกักเก็บน้ำของคนโบราณแบบชาญฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้นสุโขทัยก็เป็นเมืองน้ำหลากก็จริง แต่ว่าเขาก็จะไม่ได้แบบ ขาดน้ำนะคะ ลักษณะการตั้งบ้านเรือนของนครชุมฝั่งโน้น ก็จะเหมือนกัน แล้วที่สำคัญก็คือนครชุมเนี่ยมีวัดพระบรมธาตุ นะคะ วัดพระบรมธาตุซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยบรรจุอยู่ เราเชื่อว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเพราะใน นะคะ
มาทางนี้นะครับ หลังเมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นก็เสาก็ผุ ก็เลยต้อง ทำให้ช่างสี่หมู่มาทำ นะครับช่างสี่หมู่มาทำ แล้วก็มีองค์ประกอบไปสักการะ
พวกเรา เหล่าลูกช้างมาชนรวมบริจาคเป็นทุนให้น้อง ดังได้เรี ยน
เมื่อวานนี้ออกไปแล้วมั้งแก้บน เจ้ามือก็บนให้เล่นลิเก ให้
สายลมโชยทั่วกายยามเช้าจนบ่าย ปั่นไป วังแพบเชียงใหม่ยาวไกลเป้าหมายของเรา ของฉันมาปั่นเพื่อน้องมาร่วมกันคล้องจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจส่งไปให้น้องคนดี เรารวมกันฟันฝ่าหนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกล ใจไม่ได้ไว้วันเพราะความสัมพันธ์ ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่ หลับตา ยังนึกถึงในห้องเรียนที่เราได้อ่านได้เขียนรวมกันทุกวันนานมา ได้ดี เพราะเรามีวิชา ที่เราได้เพียรศึกษา เพื่อวันนี้ได้ตอบแทน เรารวมกันฟันฝ่าหนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกล ใจไม่ได้ไว้วันเพราะความสัมพันธ์ ของเรานั้นความสัมพันธ์
ความชื้นจากน้ำเนี่ยมันอยู่บนนี้ด้วยนะคะ
ของเรานั้นแส นยิ่ง
แรงเนี่ยมันเกิดจากการรวมตัวกันของแร่ธาตุใต้ดินนะคะ ก็คือ
ดินเหนียวมารวมตัว บริจาคเป็นทุนให้น้อง ได้เรียน พวกเรา เหล่าลูกช้างมาชมรวมบริจาคเป็นทุนให้น้อง ได้เรี
ของกำแพงเพชรเป็นช้างทรงเครื่องค่ะ
ยน
อืม
นะคะ เห็นไหมคะใส่เครื่องทรงนะคะ มีใส่สร้อยมีสร้อยคอนะคะ มีรัด ต้นขา ข้อเท้า แล้วตอนที่งวงยื่นออกมาเนี่ยก็จะมีรัดต้นงวงแล้วก็ปลายงวง แล้วนอกจากนั้นเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะคะจะเห็นช้างใส่มงกุฎด้วย
รวมบริจาคเป็นทุนให้น้อง ได ได้เรียน
ขึ้นไปข้างบนเนี่ยที่เราเห็นสีขาวๆเนี่ยอันนั้นก็คือเป็น
สายลมโชยทั่วกายยามเช้าจนบ่าย ปั่นไป วังแพบเชียงใหม่ยาวไกลเป้าหมายของเรา ของฉันมาปั่นเพื่อ ร่วมกัน จิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจส่งไปให้น้องคนดี เรารวมกันฟันฝ่าหนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกล ใจไม่ได้ไว้วันเพราะความสัมพันธ์ ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่ ในห้องเรียนที่เรา ได้ดี เพราะเรามีวิชา